มันเหม็นมากนะคะ นั่นนะคะ
ว่าหน่วยงานบ่อันสะเพาก็น่าจะเข้าใจน่าจะคุยกันหน่อย ไปโรงพยาบาลก็ เส้นแล้วก็เห็นเอามาขี่เบิ้งเลยเหรอ
อืม
เป็นผ้าก๊อซที่ว่าทำแผลนั่นแหละ
อืม
เป็นผ้าก็เลยเมื่อเช้าก็ดูกันน่ะ
คือตอนแรกไม่เชื่อ
โทษแรกก็ไม่เชื่อแต่มันขี้ออกมาแล้วนี่มันเป็นผ้าก๊อซ 100% แล้วมันเหม็นเน่าด้วย
อืม
มันเน่าเลยแหละเหม็นเน่า
คืออยากจะฝากเตือนนะเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับ
บ่รู้เราจะบากฝากเตือนว่าอย่าสิอันมันสะเพาในการทำงานมากเกินไปโพด
คือให้รอบคอบ
เดี๋ยว แม่ลูกอ่อนทั้งเทียเนาะบ่รู้ว่ามันสิหยังจิจักแนวใดสิยัดเข้าไปแล้วเฮาก็บ่ฮู้แล้ว
อืม
บ่น่าจะเฮ็ดจังซั่นนะ
คืออยากให้ตรวจสอบก่อน
อยากจะให้ฮู้นะว่าบ่น่าเฮ็ดจังซี่อ่ะ บ่สมควรเนาะคนเฮาก็บ่ฮู้ว่าความสัมผัสผิดพลาดมันก็มีกันทุกคนแต่บ่อยากให้พลาดแบบนี้ ถ้าเกิดมันบ่ออกมันจะบ่เน่าคาอยู่นั่นติ
อืม ก็อาจจะมีผลกระทบที่ตามมาอีก
มันจะมีผลกระทบก็เกิดติดเชื้อเฮ็ดจังได เกิดโอ้ถ้าเกิดบ่รู้แล้วเกิดนี่ถือว่าบ่เป็นหยังถ้าเกิดมัน เป็นหยังล่ะลูกสิอยู่จังไดล่ะ ลูกมันจะอยู่จังไดล่ะ เด็กน้อย